มหาวิทยาลัยรามคำแหงดียังไงนะคะ ขั้นอันแรกนะคะก็คือค่าเรียนเนี่ยถูกมากๆนะคะ คือถูกแบบว่าน่าจะหน่วยกิตละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือไม่เกิน ห้าสิบ บาทนะคะ ก็สามารถเลือกลงวิชาลงได้อย่างอิสระด้วยนะคะ แล้วก็มีคณะให้เลือกเยอะมากนะคะ ไม่บังคับเข้าเรียนด้วยนะคะ จะเรียนตอนไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ยังไงก็ได้ ที่ไหนก็ได้นะคะ เพราะว่ามีคลาสออนไลน์ให้เข้าเรียนได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยได้นะคะ หลายๆคนอาจจะมีปัญหาที่ว่า เออ มีปัญหาด้านการเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่สามารถที่จะเรียนมหาวิทยาลัยที่เต็มเวลาได้นะคะ เราก็จะสามารถเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ เพราะอะไร เพราะว่าเขาเนี่ยเปิดโอกาสให้ทุกคนทุกชนชั้นนะคะ สามารถเรียนได้เท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็ค่าเรียนที่ถูกขนาดเนี้ยทำให้ไม่จำเป็นจะต้องกังวลเรื่องว่าจะหาเงินที่ไหนมาเรียนนะคะ แล้วยังมีให้กู้ยืมอีกด้วยนะคะ ซึ่งค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องสอบเข้าด้วยค่ะ ไม่ต้องสอบเข้าคือไม่ต้องไม่เป็นมหาลัยที่เปิดโอกาสให้ทุกคนและในทุกระดับความรู้สามารถที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ก้าวไปสู่จุดต่อไปของชีวิตได้โดยที่เราไม่ต้องสมัครเรียนสอบ ไม่ต้อง เอ่อ ต้องสมัครเรียนแต่ไม่ต้องสอบเข้านะคะ แล้วก็มาตรฐานหลายๆคณะดี อย่างเช่นคณะนิติศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ อะไรพวกนี้ของมหาลัยรามคำแหงค่อนข้างดีมากเนาะ หลายๆคนจบออกมาแล้วก็มีงานที่ดีทำมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเอกสาร มีชีต มีอะไรให้ศึกษาค่อนข้างเยอะมากนะคะ ถ้าเรียนมหาลัยรามคำแหงเนี่ยนะคะ เพราะว่ารุ่นพี่นะคะทำเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหารีซอสอะไรที่ไกลตัวมากก็หาอย่างชีตหน้ารามก็มีขายเยอะแยะนะคะ หนังสือเรียนมหาลัยก็มีให้นะคะ ก็สามารถซื้อหาได้นะคะ แล้วก็เนาะเหล่านี้ที่พูดออกมาเนี่ยก็คือข้อดีของมหาลัยรามคำแหงทั้งหมดนะคะ